ครับสบายดีพี่น้อง มื้อนี้กามาพบพ้อกับดาวเรืองเนาะพี่น้องเนาะเรื่องกะบ่ได้ค่าถ่ายคลิปลงหลายมื้อเลยพี่น้องเอ้ยย้อนว่ายากเรียกเนาะ ขายเครื่องขายของนี่แหละพี่น้องแล้วก็ หลายแนวนะก็เลยว่าบ่มีโอกาสเนาะสิได้ รีวิว หาหรือว่าอิหยังลูกค้าก็ส่งมาทานอยู่เนาะในเฟซในไลน์แต่เครื่องกะยังคาเวียกคางานอยู่มื้อนี้นานว่างๆพี่น้องเอ้ย เครื่องกับเขาไม่ไล่แบบ หลายรุ่นพี่น้องมาแหลกซื้อเลือกส้มกันได้เด้อพี่น้องเด้อ เสื้อยืดก็มีลายแบบอยู่พี่น้องเลย เสื้อยืดเนาะ มีลายรุ่นลายแบบเสื้อยืดนะ งามๆพี่น้องตัวนี้มาใหม่เลย เพราะว่าอัน อันนี้เอามาให้ลูกค้าพี่น้องลูกค้าเพิ่นสั่งขาวสิบห้าโตและกาดำสิบห้าโตเครื่องก็เอามาให้เพิ่นเนาะจะเพิ่นสินุ่งนุ่งงานบ่หรือว่าอะไรเครื่องก็บ่ฮู้เนาะ ก็เลยเอามาให้เพิ่น สิบห้าโตพี่น้องอันนี้เป็นราคาตัวหนึ่งสี่ร้อยบาทพี่น้องมันจะเป็นเสื้องานป้าย เครื่องส่งให้ลูกค้าตัวหนึ่งสี่ร้อยเพิ่นสั่งขาวนี่สิบห้าโตพี่น้องเนี่ย แต่กระดำนี่ก็สิบห้าโต เพิ่นสิใส่ไปนุ่งบ่หรือว่าเพิ่นสิให้อันคนงานบ่หรือว่าเพิ่นสินุ่งเป็นกลุ่มเนาะอันนี้ก็บ่ฮู้มันจะเป็นเสื้องานป้ายพี่น้องพวกนี้งามงามพี่น้องเอ้ย จังว่าบ่ไก่อยากได้ไปนุ่งอยู่หั่นเรื่องบอกเพิ่นว่าของลูกค้าเพิ่นก็เลยว่าอย่า มีลายงานศพมันก็งามพี่น้อง เป็นศพแบบศพนานานะพี่น้องมี เอ็ม กับ แอล เพิ่นสร้างปนปนโหมดแต่ว่าต้องเป็นขาวกับดำนั่นนี่นะ บ่ฮู้ว่าเพิ่นบ่ได้เพิ่นสิมาเอาเนาะเพราะว่าเพิ่นมาสั่งปะไว้บาง สองสามมื้อนี่แหละ มีเสือมาใหม่ลายอยู่พี่น้องเอ้ยมาอุดหนุนกันได้เด้อมักแบบใดกันเนาะ แขนยาวคือพวกนี้ก็เป็นพวกงาน เอ็ม ซี พี่น้อง ตัวนี้มี มีสีขาวสีเหลืองสีดำสีกรมมีหลายสีอยู่พี่น้อง ตัวนี้ราคาห้าร้อยห้าสิบบาท แต่ว่าเฮาโซ่แต่สีขาวเพราะว่ามันเปื้อน เฮาก็เลยบ่ได้โซ่ลายสีเนาะ แล้วจะมีพวกใส่ เอ็ม ซี พวกนี้ เอ็ม ซี นิวยอร์กแล้วก็อีหยังแหละเครื่องอ่านบ่เป็นนะ มีลายสีอยู่พี่น้อง มาเลือกซื้อเลือกส้มกันได้เด้อ มีเครื่องเขาไม้ล่าอยู่พี่น้องเดี๋ยวไปสิพาไปหาน้องสาวก่อน
สามสี่นะ ของแม่ สีนี่ก็มีอยู่นี่บ่ใหญ่
หนาวหนาวพี่น้องอากาศหนาวเย็นหนาวเลย
เออลองเบิ่งตัวนั้นไปก่อน
เป็นอะ
มันขาวยืดซับ
ลมกับแม่แล้วเมื่อคืนนี่
ยังเมื่อคืนเราไปโชว์
เราไปโทรมาบอกเราเห็นงานบอก เออ เป็นพวกเสื้อแขนยาวพี่น้อง แขนยาวมาใหม่เด้อ มีลายแบบให้เลือกเนาะ เป็นเหยือด เอ็ม ซี พี่น้อง เงียบละ เงียบแล้ว เมื่อนี้ บ่มีเด็กน้อยพี่น้องแล้วก็บ่มีบ่าวไก่เนาะเพราะว่า บ่าวไก่ได้กลับบ้านแล้วพี่น้อง เจ้าเพิ่นกลับไปยังเนาะพี่น้องเนาะกะ ขาเบิ่งส่ง ส่งบ่าวไก่เด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นกลับไปเวียกบ่หรือว่าเพิ่นกลับไปยังเนาะ น้องสาวกะเชื่องกะสิมาเล่าบางคนก็ถามเนาะถามเรื่องเพิ่นหั้นนะประวัติย่อๆของเพิ่นเนาะก็คือเพิ่นก็อยู่นำแม่เฒ่าพ่อเฒ่าตั้งแต่เพิ่นได้หกเจ็ดปีเนาะพี่น้อง แล้วก็แม่เฒ่าแม่เพิ่นก็ไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทยเนาะแม่เพิ่นหั้นนะ วานนี้ก็โทรหาเฮืองอยู่กะ เพิ่นก็ว่าอยากไปไทยอยู่แต่ยังคาโควิดพี่น้องเอ้ยแม่เพิ่นก็เฮ็ดเวียกอยู่ไทยเนาะ มื้อนี้ก็เฮาสิมา บ่าวไก่กะ กลับบ้านเลยพี่น้อง บ่าวไก่กลับบ้านแล้วพี่น้องเอ้ย กลับบ้านกับน้องมี่น้องแบงค์แต่ว่าดาวเรืองบ่ได้กลับ เพิ่นกลับไปเวียกไปงานเพิ่นเนาะเพิ่นสิอยู่เลยบ่หรือว่าเพิ่นสิมาเนาะกะ ถ้าลุ้นนำกันเนาะ คือคืออยากให้เพิ่นนั่น บางคนว่าบ่าวไก่อยู่บ้านน่ะคือกลัวเนาะเพื่อนก็เว้าคือกันเด้อพี่น้องเด้อก็คือเนาะแต่ว่าอยู่นี่ก็ ก็คือไปแนวหนึ่งหั้นเด้อพี่น้องเพราะว่า อยู่ไสก็อยู่ได้นะพี่น้องเนาะ คะแนนว่ามีความสุขก็อยู่ได้หมดอยู่นาโมงก็มีความสุขคือกันเนาะอยู่นี่ก็มีความสุขคือกันอยู่ไสก็ได้พี่น้องเที่ยวไปเที่ยวมาแนวนี้แหละ เที่ยวก็มานอนพุ่นเที่ยวก็นอนพี่พี่น้องแต่ส่วนหลายจะใช้เวลาอยู่นี่หลายกว่าเพราะว่าเฮาก็อยากขายเครื่องอะเด้อพี่น้อง กราบสบายดีอีกเทื่อหนึ่งเด้อพี่น้อง เฮาก็บ่ได้เห็นหน้ากันสองสามมื้อเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเรื่องก็บ่ได้ลงคลิปเพราะว่า ยากเวียกเนาะพี่น้องเนาะ
นำเด้อครับ
เมื่อคืนนี่กะว่าสิกลับบ้านน้ำบ่าวไก่อยู่เด้อพี่น้อง แต่คิดว่าช่วงนี้พันยามหนาวพี่น้องเอ้ย กะ อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าพ่อน้องโจโจ้เพิ่นเสียเนาะพี่น้องเนาะแต่เฮืองก็บ่ได้กลับเพราะว่าเฮืองกะ อยากขายเครื่องหั้นนะพี่น้องเพราะว่า ก็เลยให้บ่าวไก่ กับลูกๆเนาะเพิ่นกลับ บ้านนาโมงพี่น้อง มื้อนี้นะ เฮืองก็บ่ได้กลับนำเพิ่นซ้ำ เป็นครั้งแรกพี่น้องเอ้ย ตั้งแต่ คบกันมาเนาะ ที่ว่า บ่ได้กลับบ้านนำเพิ่นนะนะ แต่กี้เฮาก็ไปรับไปส่งมากะกลับนำกันตลอดพี่น้อง มีแต่เทื่อนี้เราบ่ได้กลับนำกันเพราะว่า ช่วงนี้มันก็ได้ขายดีแน่พี่น้องก็เลย บ่ได้กลับนำเพิ่นซ้ำเนาะ จึงได้กะ ฝากอะไรเนาะเพราะน้องโจโจ้เด้อ ฝากอะไรนำเพิ่นเนาะแล้วก็ขอโทษหลายๆที่เรื่องกะบ่ได้ไปร่วมเนาะ ให้บ่าวไก่ไปแทนไปเนาะ <laughs> กับลูกๆเนาะไปแทนพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเฮาก็ยากหลายอยากไปอยู่พี่น้องแต่ว่าเว้ากันเมื่อคืนเนี่ยพี่น้องเมื่อคืนนี่ก็ว่า สิไป สิไปบ่หรือบ่ไปหั้นนะแหละบ่ไก่เพิ่นก็ว่าเออ ให้อยู่ขายเครื่องซะเพราะว่าเพิ่นสิไปกับลูกๆก็ได้ตอนแรกเพิ่นก็ว่าสิไปผู้เดียวเนาะเรื่องแบบว่า เอาลูกไปนำนั่นนี่นะเพราะว่า บ่มีผู้ไปรับไปส่งพี่น้องเอ้ยก็เลยยากแน่ สุเพิ่นบ่อยู่ก็เป็นสีเงาๆเด้อพี่น้องเป็นแบบคือบ่มีชีวิตชีวาเนี่ยพี่น้องเอ้ย <laughs> เป็นงอมๆเงาๆได้บ่ฮู้เรื่องกะสีมาเว้าดราม่าคอมเมนต์หนึ่งเนาะ อัน บ่าวไก่บ่อายบ่มาอยู่นำเขาอหย่างนั้นนี่นะพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดหยังแล้วก็ บ่อายลูกเขาบ่อหยังหั้นนะพี่น้อง จักสิว่านะได้พี่น้องเนาะ เรื่องก็ขอนำหลายๆซะพี่น้อง บ่อยากให้คิดแนวนั้นเนาะให้คิดว่าต่างคนต่างอาศัยกันเนาะ ต่างคนต่างอาศัยกันต่างช่วยเหลือกันหั้นนะ เรื่องก็อาศัยบ่าวไก่ บ่าวไก่นี่ ส่วนหลายมีแต่เฮืองเลยพี่น้อง <laughs> มีแต่เฮืองอาศัยบ่าวไก่ได้ส่วนหลายบ่าวไก่ก็บ่ได้อาศัยเจ้าเฮืองซะมีแต่ มาอยู่นำเท่านะ มาอยู่นำ แต่ว่าเรื่องอาศัยนี่เฮืองเป็นคนอาศัยบ่าวไก่หลายอาศัยย้อนหยังใครห่านใครหอ ไปเอาเครื่องเอาของ เอาลูกอาบน้ำให้ลูกบ่าวไก่เป็นคนรับผิดชอบหมดเลยพี่น้อง จนบ่มีเวลาแบบสิไปเฮ็ดหรือว่าสิไปคิดแนวอื่นนะ ซุมเฮานะเรื่องกะ อยู่ห้านกะ ต้องได้ใช้สมองเนาะแล้วก็ ใส่แบบใส่ร่างกายนี่แหละพี่น้องบ่แม่นใส่ร่างกายแบบนั้นพี่น้องแบบว่าคลายเครื่องนะเฮาเฮาก็ต้องเมื่อยเนาะแม่นบ่ คลายเครื่องเฮาก็ต้องเมื่อยจนบ่มีเวลาแบบ สิไปคิดเรื่องแบบ เรื่องที่เพิ่นคอมเมนต์มานะพี่น้องเอ้ยเรื่องกะขอโทษเด้อถ้าเรื่องเว้าบ่ถูกอิหยังก็ขอโทษขออภัยล่วงหน้าเด้อ ก็บ่อยากให้คิดแนวนั้นเนาะเพราะว่าต่างคนก็คิดว่าต่างอาศัยกันอยู่นำกันเฮาก็มีความสุขแล้วก็ต่างคนก็ต่างอาศัยกันเนาะนั่นน่ะซะ บ่อยากเว้าแก่ยาวไปหลายดอกพี่น้องเอ้ย เรื่องก็ฮักก็สิได้ลงคลิปมื้อนี้แหละ หลังจากที่ว่าขายเครื่องขายของแล้วก็เอาเครื่องเข้าห้านใหม่แล้วก็เลยยากนะพี่น้อง ถ้าบ่มีเพิ่นเนาะเฮืองก็ จักสิไปอาศัยไผส่วนหลายเฮืองนี่แหละอาศัย ถ้าเว้าใกล้บ่มีเฮืองนะเว้าเพิ่นเพิ่นน่ะอยู่ได้อยู่ดอกพี่น้องแต่ว่าเฮืองบ่มีเพิ่นบ่ฮู้ว่าเฮืองสิอยู่ได้อยู่บ่หั้นนะเพราะว่า ตอนบ่มีเพิ่นเฮืองก็ยุ่งยากหลายมีเพิ่นเข้ามาก็รู้สึกว่าเพิ่นมาแบ่งเบาภาระอันนี้แหละเฮืองจึงว่าว่าเฮืองน่ะอาศัยเพิ่นหลายกว่าเนาะ บางคำเฮืองก็ อธิบายเป็นแบบ อธิบายเป็นคำเว้าบ่ได้พี่น้อง เว้ากึ่งๆค้างๆนั่นนี่แหละพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ คันคำใดที่เฮืองเว้าบ่ถือหรือว่าเว้าแห้งไปเนาะก็ ขอโทษล่วงหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ผู้เฮืองก็ขอบก่อนอื่นก็ขอบคุณท่านผู้ชมหลายๆเด้อ ที่เข้ามาเบิ่งเนาะ ก็อยาก ถ้ามีความคิดอะไรก็คอมเมนต์ได้เนาะพี่น้องเนาะบ่เป็นหยัง คอมเมนต์ได้ เรื่องก็จะได้ฮู้เนาะจุดบกบกพร่องของตนเอง และเรื่องก็จะได้แบบพัฒนาเนาะก็บ่เป็นหยังดอกอันนี้ก็ มื้อนี้ก็ว่างๆเพราะว่าบาคนมาพี่น้องกินนี่ก็ลูกขายเครื่องบาคนมาแล้วก็เลย ได้มาอัดคลิปนี่แหละพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่มีซุ่มเพิ่นก็เป็นเงาๆเด้อพี่น้อง ก่อนอื่นก็เนาะก็ขอบคุณหลายๆเอื้อยอ้าย ท่านผู้ชมทุกคนเนาะ ที่เขามาเป็นกำลังใจให้พวกเฮาพวกเฮาก็ ดีใจแล้วก็ปลาบปลื้มใจเนาะ ที่ได้เห็นคอมเมนต์ดีๆ คอมเมนต์บ่ดีก็บ่แม่นว่าบ่ดีเนาะอาจจะเป็นคอมเมนต์แบบตักเตือนอิหยังบ่อันนี้เฮืองก็บ่ว่าหยังดอกอันนี้ก็ บ่ไกลเพิ่นก็เมื่อบ้านพี่น้องมื้อนี้ก็จักโมงเลยสิมายังบ่ฮู้ น่าจะได้อัดหานกับน้องสาวมื้อนี้ เป็นสิเมื่อยๆพี่น้องเอ้ย เมื่อยย้อนแบบ เฮาแบบหลายแนวเลยพี่น้องเอ้ย แบบว่า ขายเครื่องขายของกะส่วนหลายก็มีแต่เครื่องเนาะ ผู้มาขายน้ำเพิ่นกะยังขายบ่เป็นปานใดได้อีหยังล่ะ เอาละพี่น้องคลิปนี้กะเรื่องก็สิได้ขอจบลงเพียงเท่านี้เนาะขอไปขายเครื่องก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อขอบใจหลายๆเด้อกราบสบายดี